O M G.
Let's go.
แต่คนสมมุติแอบมีแฟนล่ะ มันเป็นไปได้สมมุติว่า
ไปเข้าหาไปด้วย
แกใช้ account แบบอ่ะ Hotmail เดียวกัน Facebook เดียวกัน ถ้ามีคนมาเม้นกันแบบจุ๊บจิ๊บหรือว่ามีการเมลจีบ หรือโทรเข้ามาอย่างเงี้ย
มันต้องมีสิเธอ
มันไม่มีความเป็นส่วนตัว
อ๋อเคยมีเคยมีที่ไป
มันต้องมี มี
อ๋อ
เออ
อะไรยังไง
อันนี้เคยมี
ยังไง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 
อ๋อเคยมีเคยมีก็ก็รู้รับรู้ร่วมกัน
How
รับรู้ไปเลย
รับรู้ไปเลย
แล้วผู้ชายก็รู้ว่าเธอรับรู้นะ
เขาคงเซ็ง
ก็ก็เขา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 ไม่รู้
เขาคงเซ็งอ่ะเขาต้องรับให้ได้อ่ะ
ก็ต้องรับให้ได้
เออเขาต้องรับให้ได้
เขาต้องรับให้ได้หมายความว่าถ้าใครจะจีบไม่เอกไม่หรือไม่ก็จีบเอา ต้องผ่านการอนุเคราะห์เอ้ย approve จากแกทั้งคู่
อนุมัติ ใช่
อนุเคราะห์ใช้
อนุเคราะห์
อนุเคราะห์
ศัพท์
อนุมัติจากทั้งคู่
ใช่ก็ต้องรับแบบเหมือนกับจะทำอะไรเอาก็ต้องรับรู้จะทำอะไรเอกก็ต้องรับรู้
แน่นอน สมมติเอ๊ะมันจะไปดูหนังเงี้ยไปด้วย
เอ้า
ไปด้วย
กับแฟน
ใช่
ใช่
โอเค
แต่ส่วนมากมันไม่มีอ่ะเพราะแบบ
แต่
อืม
แบบไม่ค่อยมีใครกล้าเข้ามายุ่ง
ว่า ต้องมีคนจีบบ้างล่ะ
มีแซบสวยขนาดนี้เก๋
โอ้โห
โอ้
เป๊ะ
ก็จะเป็นฝรั่งนะจะเป็นฝรั่งเจอ
เขาเลือกจากอะไร จริงเหรอดีจังเลยอะ working
โอ๊ ยชอบชอบ
ไม่แล้วเขาเลือกเขาก็ต้องรู้ว่าแกแกเป็นแฝดกันอย่างเงี้ยเขาจะเขาจะแยก มันจะมาปิ๊งคนอีกคนได้ยังไงวะมันเหมือนกันขนาดเนี้ย
แต่ที่แปลกคือฝรั่งไม่ค่อยสนใจอะไม่ค่อยมาสนใจจุกจิกถามเนี่ยในรายละเอียด
อืมไม่เออในรายละเอียดไม่ค่อยอืมหมายถึงฝรั่งนะแต่คนไทยอาจจะสนใจ
อืม เคยมีแฟนตาซีว่าอยากจะสลับตัวไหมคะเหมือนสลับตัวจีบคนนี้จีบสลับตัวไปเขาจะแยกออกไหมเอาจริงอยากรู้ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ได้รู้จักแบบเป็นครั้งแรกหรืออะไรเงี้ย
เอาไว้ออกถ้าถ้าถ้าใครถ้ามีผู้ชายมาชอบแล้วเอาว่าเขาแยกออก
แยกออกไหม อืม
ว่าใครเป็นใครอะไรเงี้ยอืม
แล้วทีนี้พี่ขอถาม ถ้าชอบมีความชอบใด ๆ ในชีวิตเหมือนกันขนาดเนี้ย สเปคผู้ชาย
เออ
จุดเนี้ยแหละ
เนาะ
เหมือนกันมาก
เหมือนกันมาก
ยังไงยังไงยังไง
ชอบผู้ชายแบบดูแบบ
เงียบๆไม่ต้องพูดมากผู้ชายพูดมากจะไม่ชอบเลยอะไรเงี้ยเซอร์เซอร์
เงียบๆเซอร์ๆ อืม
อ่ะ
สบายสบาย
มี
แล้วไง
สบายสบาย
reference มา reference
เฟรดเหรอผู้ชายแบบ
เช่น
เขินอะไรวะ
แถวแถวหน้า small room อะไรอย่างเงี้ยดนตรีอ่ะน่ารักอ่ะ
แล้วอย่างนี้มันก็ต้องชอบคนเดียวกันบ้างอะดิ
น่ารักอ่ะ
ก็แบบเราก็จะแบบรายงานกันตลอดว่าเอาคนนั้นนะแซบอะไรอย่างเงี้ย
คือ
เออ
ก็เออจอยจอยคนนั้นเลยก็จะคนเดียวกันอะไรเงี้ยค่ะ
จอยอ่ะจอยอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
ไม่ไม่ไม่เคยมีปัญหาแย่งแฟนกันหรอ
โอ้โห
ไม่มีเพราะมันส่วนมากมันจะเป็นเรื่องเล่นๆแบบเราไปชอบอะไรเงี้ยแบบเอ้ยชอบอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้เอาจริงเอาจังเล็กน้อย
แต่เคยรู้สึกแบบน้อยใจนิดนึงคือแบบคนหลายคนภายนอกคนข้างนอกชอบชอบมองเอาเอเป็นองค์รวมอะค่ะแบบมองเอาเอเป็น
อืม
อืม
หนึ่งแบบ
เออเออพี่เป็นอย่างนั้นจริงเหรอ
ชะชะมองเอาเอเป็นหนึ่งคือมีใจแค่ดวงเดียวอะไรเงี้ยแบบอะไรเงี้ยเข้าใจว่าแต่
อืมก็เรียกเอ็กเอาเลยอ่ะใช่ไหมของเธอ โถ
แบบแต่ก่อนมามาให้ค่าขนมแบบอ้าวสมมติให้เจ้สองร้อยให้เอาเอกแบบ
สองร้อยเอา
สองร้อยอะไรคือคือจริงๆแล้วมัน
แบ่งกันคนละครึ่ง
อืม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 
ต้องใช้ใช้สองคนมันต้องกินข้าวสองจานอะไรเงี้ยอืมเครื่องเขียนต้องซื้อสองชุดอะไรเงี้ยซึ่งบางบางทีหลายคนมองเป็นองค์รวมเยอะไปหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
อันนี้คือน้อยใจคนข้างนอก
ที่เขามาอย่างนี้ใช่ไหม
บางทีอะค่ะ
แล้วเคยน้อยใจกันเองไหมอะคะ
ไม่นะส่วนเรื่องน้อยใจกันเองไม่มีเลยนะ
เธอเคยเธอเคยทะเลาะกันไหมที่จริงเธอเป็นคนอารมณ์รุนแรงไหมทั้งคู่น่ะ
อุ้ย จริงๆทะเลาะทุกวันนะทะเลาะทุกวัน
เกือบทุกวันแต่เรื่องเล็กๆเงี้ยค่ะแบบสมมติหนูจะรับหน้าที่เป็นคนขับรถ
ขับรถเอ๊ะจะเป็นคนขับรถหนูจะ
คนขับรถตลอดไอเอาแบบมันจะชอบนั่งในรถแล้วกินขนม
กินขนม
เออ
แล้วหนูจะทะเลาะทุกวันคือมันชอบไม่ป้อนอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้ยโอ้ย
ก็คืออันเนี้ยจะเป็น
เรื่อง
เธอดูเหมือน
เรื่องหลัก
เล็กๆน้อยๆเอาผักชีมาใส่จานก็จะทะเลาะกันคือทะเลาะกันทุกวันทุกวัน
แบบต้องเป็นเรื่องเล็กนะผักชี นำเลียบ กินเออโอเคโอเค พอเห็นโลก
ทุกวันนะ
จริงๆ
ของเธอละ
โอ้
ใส่
ทุกวัน
เรื่องใหญ่เนอะทะเลาะเรื่องใหญ่ซะ
ถุงเท้าผิดอะไรเงี้ย
เรื่องใหญ่
แหละจริงถ้าคนใดคนหนึ่งโตขึ้นมาแล้วมันต้องแต่งงานมัน
เธอจะใช้คำว่ามีผัว
มีผัว
เธอยันตัวเองเออ
แยกบ้านตั้งครรภ์ลูกวิ่งอย่างเงี้ย มันอีกคนมันจะทำยังไงวะได้ไหมมันจะ
เก่งมัน
เคยคิด
เกิดขึ้นมา
เคยเคยคุยกันตลอด
เหมือนกันเนอะเคยคิดเหมือน
อืม
เวลาก็คือ
กัน
ถ้าเกิดคนนึงมีลูกก็ช่วยกันเลี้ยงอะไรเงี้ย
เคยเรียนชอบชอบเด็ก
ชอบชอบเด็ก
หนูหนูต้องเข้าใจนะว่าถ้าคนหนึ่งแต่งงานมีลูกมีผัวเนี่ยบางทีอันหนึ่งแม่งต้องแยกห้องนอนเพราะหนูจะนอนเป็นสามคนพี่ว่าศีลธรรมมันไม่ถูก
เออ
และหรือไม่ก็ต้องแยกบ้านสมมติผัวเขาทำงานอยู่สมุทรปราการหรืออะไรเงี้ยสมมติ
นี่เข้ามาใช้แปรงสีฟันเมียกูอีกอย่างเงี้ย
จะอยู่ยังไง เออเมีย
เขา
วะ
เมียกูอีก
เออ
เป็นแฝดคือถ้าฉันเป็นผัวฉันไม่เข้าใจอ่ะเข้าใจ
เธอเป็นผัวไม่ได้หนึ่งฉันจะไม่เข้าใจเรื่องนั้น
เออนั่นแหละ
ทีนี้ยังไงถ้ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นหนูจะทำยังไง
ก็คิดว่าถ้าต้องแยกจริงๆก็คือมันก็ต้องแยกเพราะว่ามันก็คงจะปรับตัวได้ในระยะเวลาหนึ่งเป็นเป็นไปตามธรรมชาติของ
เป็นไปตามธรรมชาติของการ
อืม
การมีลูกมีผัว
แต่ถ้าให้คิดในเชิงอุดมคติแล้วเคยคิดสุดๆว่าเราจะสร้างบ้านที่มันสามารถลิงก์เชื่อมกันได้แล้วลูกลูกของพวกเราก็จะมาเล่นกันอะไรอย่างเงี้ย
ลิงก์ต่อกัน ตรงกลางสวนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อตรงกลางสวน
อืม
ใช่
เวลาไป cast โฆษณาอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นบทน่าเกลียดปุ๊บ
หนูไม่ต้องเอาทันที
ต้องต้องเอาแน่นอนแล้วหนูจะเป็นตัวแทนของการโฆษณาเอ๊ะจะเป็นตัวแทนของการขับรถอันนี้อันนี้ที่จะแบ่งแยกกันชัดเจนสุดๆเอ๊ะจะขับรถหนูจะเล่นโฆษณา
ไอ้มันเจอคนละ category เลย ขับรถคือชีวิตประจำวันใช่ป่ะ มันขับพาหนูไป cast
เออขับไปทำงาน
พาพาพาไป cast พาไปทำงานอันนี้เรื่องโฆษณาอย่างเดียว
คนเป็นแฝดอะเท่าที่เราดูเราเคยอ่านสัมภาษณ์ฝันดีฝันเด่นท็อปไทยอะไรเงี้ยมาเงี้ย
เธอดูตามคลั่งแฝดเหมือนกันนะ
ฉันจะแฝด twin เขาก็จะมีการทำอะไรแทนกันบ้างบางคนไปเรียนแทนกันอะไรเงี้ยเราเคยทำอะไรแทนกันไหมคะ
อ่ะต่อ
ทำแทนกันจะมีตอนหนึ่งอ่ะที่เอ๊ให้เอาไปเรียนแทนเรียนภาษาอังกฤษตอนนั้นเป็นครูอังกฤษเลยเอ๊มันจะไม่ชอบแบบเรียนในห้องนั้นอะไรเงี้ยมันเลยให้เอา
อืม
อืม
ไปเรียนแทน ไม่ได้ทำการบ้านด้วยถูกตี
ถูกตีถูกตี
อ่ะ
ถูกตีซะงั้น
จริงๆเป็นความผิดมัน
จริงๆเป็นความผิดเอก
อาจารย์ก็ไม่รู้เลยเหรอ
โอ้ยไม่รู้ไม่ต้องพูดถึงอาจารย์เลยไม่รู้
ไม่รู้อยู่แล้ว
อืมทั้งสองคนเนี่ย เอ็นติดนิเทศจุฬาด้วยกัน
ใช่
ใช่
เฮ้ยมัน
คือคนเราจะเอ็นติดมันก็ยากแล้ว
นี่นิเทศจุฬานะสองคน
แล้วเอ็นติดพร้อมกัน
คะแนนใกล้กันด้วยได้ค่ะว่าสี่วิชาตอนนั้นเท่ากันกี่วิชา
ใช่คัน ตอนนั้นมีสี่วิชาเท่ากันสองวิชาเลยเท่ากันเป๊ะสอง
เท่ากันเป๊ะ
แล้วอีกสอง
วิชา
สองวิชา
วิชา
อีกสองวิชาก็เหลื่อมๆกันนิดเดียวนิดเดียว
เหลื่อมๆกันน่ะสองคะแนนสามคะแนนคือคะแนนรวมออกมาคือใกล้กันมาก
ใกล้กันมากใกล้กันมาก
เพราะว่าเรียนพิเศษที่เดียวกันเรียนจริงๆที่เดียวกันอ่านหนังสือด้วยกันอะไรเงี้ยติวโน้ตด้วย
แล้วถ้า
อืม
กันนะมันจะ
แล้วถาม dark คำถาม dark side คำถามหนึ่ง
มาอีกละ
ถ้าในตอนนั้นน่ะคนหนึ่งเอ็นติดคนหนึ่งเอ็นไม่ติดทางออกคืออะไร
คนหนึ่งจุฬาคนหนึ่งธรรมศาสตร์
ไม่คนหนึ่งติดกับคนหนึ่งไม่ติดอะไรเลย
เอาให้ dark ที่สุดเอาเอาเอานั่นแหละเอามา
จะทำยังไงจะมีใครไปหาใครหรืออะไรยังไงไหม
อืม
คิดว่า เอ แบกป่ะ คิดว่าแบบก็คงต้องเข้ามหาวิทยาลัยเปิด
ก็หมายความว่า
คนหนึ่งก็ต้องทิ้ง
คนที่ติดก็จะสละ
ก็ต้อง แน่นอนอยู่แล้ว
ก็น่าจะอืม
ทำไมวะ
เพราะว่ามันถึงเรียนแบบว่าอาจจะได้โอกาสเรียนในที่ดีแต่ว่ามันก็ไม่มีความสุขป่ะชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมมันก็จะดูแบบ
ความสุขของแกคือกันและกันเหรอ
พี่โอปอเธอไม่มีแฝดเธอไม่เข้าใจ
ฉันกลัว
อย่ามากลัวอยู่รู้สึกยังไงที่เวลาทุกครั้งที่เพลงของมาช่าในยุคหนึ่งรันว่าเธอเป็นเหมือนส่วนหนึ่งของฉันคือชีวิตส่วนหนึ่งของฉันรู้สึกว่านี่แหละเรา inspirational หรือเปล่ามันรู้สึกว่า inspire มาจากเราเลยหรือเปล่า คนก็ร้องอินมากนะตอนนั้นนะรู้สึกไงที่ทุกที่เปิดแล้วมันเป็นเราอะหลอน
รู้สึกหลอนว่ะ
หลอน
มาก
รู้สึกหลอนว่ะ
นิดนึงหลอนนิดนึง
เธอเป็นเหมือนส่วนหนึ่งของฉัน เป็นความฝันส่วนหนึ่งของฉัน มีกันและกันไม่ว่าจะนานเท่าไร เป็นชีวิตส่วนหนึ่งของฉัน ไม่มีทางที่ฉันทอดทิ้งเธอไป ไม่มีวันไหนจะพรากจากกัน